นะโมตัสสะภะคะวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สามพุทธตาสานามตัสสะภะควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนพุทธทงสารานังขจามิธรรมัง สาระนังคัดฉามิสังคังสาระนังคัดฉามิตุติยามปิพุทธังสาระนังคัดฉามิตุติยามปิทางสระังคัดฉามิตุติยามปิสังทังสาระนังคัด อมิตตัตติยัมภะวะตะสระณังขะอะมิตตัตติยะติธัมมังสระณังขะอะมิตตัตติยัมภิสังฆังสระณังขะ